สบายดีพี่น้องมุ่งนกับพ่อพ่อการเซ็นเกาเ่าเซ็นเคยพี่น้องเอ้ยกับ่องน้องมวยในบรรยากาศตอนรอแรงพี่น้องอืดับหน้านอเอ้ยตอนแรงเจียยเ๊ยใส่แดกกับมาดำพี่น้องผู้พี่น้องคนงานของน้องแคท แม่น้องดำคนงานผู้ไดโน,น่หนิเอเผื่อไนกนันก่อนเออเป็นไปนกนินนั่นน,น,นะคนงานเจดำโอ้ยมีแต่คนงานเจดำนี่ชมาลายพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่เจดำเผื่อเมาคนงานพี่น้องเจดดำเผื่อลงด้วยตัวเองเมื่อนี่ กอสิแล้วอยู่เพื่อนมาเมื่อนี่คนงานเพ like ื่อนร้ายเด้อเพี่รองเลยเมื่อนี่เด้อเลย เจนอแดงกับบ้าพี่น้องเอ้เมื่อนี่คนงานของเจดาเนาะโอ้เจดานี่เชมาคนงานร้ายให้บาดนี่พี่น้องเอ้มีแต่คนงานเผื่อท้งสิ้นแมวมือบ้านี่มาโลกไข้เผื่นเนาะทาห้าบุมากอะมันกะบุแมนพี่น้องเอ้มาดําอยกันนั่นแหละ แมนนบรรยากาศงามแรงๆพี่น้องเลยกับเขาสูนาไฮนาหน้าเส้นเก่าเส้นเคย ภาพบริสัทบุคคมกอนขอโทษขอภัยเลยพี่น้องเด้อโทรศัพท์เอาควรนกันยังโลโลอยู่พี่น้องเอ้ยกันยังหมดทันขนาดมันกับภาพมันกับสิบริสัทธ์บุคคลกับขอโทษขอภัยกับอุซ่าเบิ่งไปนั่งกันพี่น้องเอ้ย งานเพื่อนพี่น้องผัวน้องเอินพี่น้องเอ้ยมาดับหน้าเมื่อนี้เมียกกับมาบ่อมาคือกันมากันพี่น้องเอ้ยมาคู่มือเพื่อน่าขยันเด้อพี่น้องเจตต่วนเพื่อนมาพ่อน้าพี่นน้อง อคนงานเจดําร้ายขนาดมือนี้เจได้เจได้เงี้ยวว่าไปหาเฮ็ดวะสันได้เยเงี้ยว่าได้ข่าวได้เฮ็ดว่าสันเฮ็ดได้ไเฮ็ดบวกบ่เฮ็ดบวกแม่เฮ็ดละงูท้องไผ่เฮ็ดพิ่งอุ้ยพี่น้องเอ้ยเจไปไม่ได้บอกไผเลยมื้อนี้ไปเมา m á เฮ็ดพี่นอ้องมื่อฮากงมาดหน้าเจดามอสนี่ <c oughs> เลีเ่องามนระาน้าเจมสั <c oughs> มื่อนคนงานผานาะพคมมาผีเบดพี่น้องเลยหน้าเจดามบเมื่มื่อนเล้มือนีอ้หน้าเจดาหน้าปบยัง แมนนานุ่นเสันดมือนพ่น้องเลยเมาดันาจดำเสมอมนี่อพน้องเอยคนงานมนคนงานเพื่นพี่น้องเลย้เขาเคียว่าว่าขาเคี้ยวขาเคียวชิจายแมนเอเธอพี่น้องเอยไมันจ่มล่อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเขาเคี้ยวเพื่อนว่าเพื่อนชิจายกน คนงานคนกับนาฮูนาตาพี่น้องเลยไปเปลี่ยนบรรยากาศมาคนงานปูดีกว่าบานนี่พี่น้องเลย มาเถิงคนงานเท่าเลยพี่น้องมีอยู่จักรซีวิตน,นั่นนี่สองสี่หกแปดสิบซีวิตพี่น้องเอ้บยบมไลาเมื่อนี่โมนาหูนาตาบนไดากะสูสูเพื่อนว่าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเป็นกันเอง ท่องผ้าก็สิบบตกดอกพนน้องมวยพี่น้องเอ้ยเผื่อมาดับหน้าเมื่อนี่หมูว่านนี่กะบัวด้มาหวซันเมื่อนี่ก็เลยมาดับหน้าสวดปู่น่องอําพี่น้องมาดับหน้าเสินกันเผื่อมารอบแรงพี่น้องเอ้ กูซจอยผนาี่โกซ่องซอจอยปซ่องน้องามเด้อน้องพี่น้อนองมวไเนาะโคตรขบเบิงเลยพี่น้องเลยแล้วก็ซ่องน้องอ้ำพี่น้องคนงานพี่น้องเลยสมนาหูนาตาแทคนงานเจดาผู้พี่น้อง มาไลยเรีย,ยร์รอเคยหลาท้ายหน้าพี่น้องเงยมือนี่เส้นเก่าเส้นเคยโอ้ย<ว>เกือบพี่น้องเงยเกือบโหลดภาไปเมื่อคนนี่ แดเดเอา้าพอนหลังจากที่พ้นตกมาอากาคือสีห้พฝนบานนี่คือสิบุตกซ้ำหนอกว,ว่ นี่ก็ก้าครับพี่น้องเอ้ยอกะเป็นมือที่หาเลยพี่น้องเอ้ยที่หาที่หกเลยมันดำหน้าปูบอยหน้าแบบวัานัน่จะมันดำง่ายเดอกเลย้อีกประมาณสองผิดกูแหละหรือว่าผิดกลัว คอยเบิ่งคอยส้มกันไปพี่น้องวันสีเป็นใจใดบอดองไม่นี่พี่น้องเลยกับบันบอดอ๊บบ่าวยังกาะบ่าวดาวบานนาวบ่าวคนก็ลืมสื่อพี่น้องเอ้ยบ่ดอนไหนบ่ดอนบ่าแมนพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นมาไทยด้าซอยปูบอยพี่น้องเลยมาคาดมาไทยกันเลมาคามาคา่หรอปบาได้เวลาหยุกเขาก้าวเคาช่วงนี้เพิ่นใส่ก้ามดูเนาะเบิ่งพี่น้องยอม่นอนเบอีกพี่น้องเลย เรื่องหยุกเรื่องฮามนี่บอกให้เพื่อนมาสันเคยลาเพื่อนธนัทธนัทยู่บอกธนัทพี่บอกธนัทพี่บอกธนัทพี่้อกเพื่อนมากเล่นกล้าพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ขนาดยกไครเลยขนาดยังเลยยกกล้าเพี่น้องนมากเล่นวัวครัวกันวัวนัวครัวมวน น <No. S 2> เข้าสู่ให้ที่หาพี่น้องเอ้ยดำมาฮักได้หาหายดำหลอดแรงเมื่อนี้บ่าวดาวเสด็นกลับมาซอยข้าซอยไทยดูหน้าปูบอยเซนเก่าเซนเคยพี่น้องเอ้ยเขาก็เสได้ล่าคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าขอขอบใจพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายบางคนก็เได้ดำหน้าเลยแหละ